สวรรค์บันดาลรักตอนพิเศษที่สามนิทานข้างเตียงราชาผี ฮวาเฉิงไม่สบายเสียแล้วถึงแม้จะป่วยแค่เล็กน้อยแต่การที่ราชาผีก็ป่วยเป็นกับเขาช่างเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ดังนั้นตอนที่เซี่ยเหลียนกลับมาถึงอารามเซียนเติง และไปตรวจการบ้านฝึกฝึกคัดลายมือฮวาเฉิงเช่นทุกครั้งกลับเห็นเขาหน้าแดงระเรื่อ จึงวิตกกังวลเป็นการใหญ่หลังจากกดตัวฮวาเฉิงลงไปนอนบนโต๊ะบูชาไม่ผิดหรอกโต๊ะบูชาวันๆพวกเขาทั้งคู่ก็เกลือกกลิ้งอยู่แต่บนโต๊ะบูชาอันกว้างขวางนี้ไม่เคยมีการวางเทวรูปอยู่แล้ว พอเซี่ยเหลียนเอามือไปอังแก้มกับหน้าผากยิ่งวิตกกังวลขึ้นไปอีกร้อนลวกมือเลยทีเดียว ฮวาเฉิงหัวเราะ <coughs> เห็นเกอเกอก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาเกอเกอแต่อีกก็จะร้อนขึ้นไปอีกเซี่ยเหลียนนิ่งอึ้งไปชั่วขณะก่อนจะพยายามแสร้งทำเป็นโกรธเพื่อกลบเกลื่อนอาการหน้าแดงของตัวเองขณะป่วยนะเนี่ยปากยังพูดจาเหลวไหลได้ป่านนี้ฮวาเฉิงทำหน้าเหลอหลาอย่างตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ข้าพูดอะไรหรือข้าพูดของข้าซื่อๆเลยนะเกอเกอไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองทำอะไรข้าไม่ได้หรอก แต่เซี่ยเหลียนฟังออกว่าเสียงของเขาแหบแห้งและแผ่วเบากว่าปกติหว่างคิ้วยังปรากฏแววอ่อนล้าให้เห็นจางๆเช่นนั้นเจ้าก็พักผ่อนให้ดีๆสองสามวันนี้ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าที่นี้เองจนกว่าเจ้าจะหายดีพูดจบเขาก็เอากระดาษพู่กันหมึกและแท่นฝนหมึกสำหรับคัดลายมือมาวางข้างโต๊ะบูชาฮวาเฉิงตบที่ว่างข้างตัวเกอเกอไม่ขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนข้าบนโต๊ะบูชาหรือ คืนขึ้นไปแล้วจะได้ลงมาหรือรับรองว่าสองวันนี้คงไม่ต้องคิดเรื่องพักผ่อนแล้วเซี่ยเหลียนพยายามหว่านล้อม อย่าเลยสันหลางของข้าหักโหมเกินไปแล้วฮวาเฉิงคลี่ยิ้มที่ไหนกันหากเป็นเกอเกอแล้วก็ สันหลางจะกลัวหักโหมได้อย่างไรเซี่ยเหลียนไม่รับมุกหันไปทุ่มสมาธิให้กับการเขียนแบบอักษรสำหรับฝึกคัดลายมือ ฮวาเฉิงพลิกตัวนอนตะแคงเอามือข้างหนึ่งยันแก้มพลางจ้องหน้าเซี่ยเหลียนไม่ว่ากี่ครั้งกี่หน เซี่ยเหลียนก็ถูกสายตาเช่นนี้ของเขาทำให้หน้าแดงได้เสมอเขากล่าวอย่างขัดเขินว่า สันหลางแบบมองแบบฝึกหัดมิใช่มองข้าฮวาเฉิงถอนใจเกอเกอบอกตามตรงนะ แค่มองเจ้านี่ข้าก็ปวดหัวแล้วแต่เพราะเป็นสิ่งที่เกอเกอเขียนก็เลยตัดใจไม่มองไม่ลงที่ข้าป่วยคราวนี้ไม่ได้อาจเป็นเพราะดูแบบฝึกหัดคัดลายมือมากเกินไปก็ได้เซี่ยเหลียนเอ่ยว่ามีโรคแบบนี้ที่ไหนกันฮวาเฉิงหัวเราะคิกคักไม่สู้ข้ามองเกอเกอแทนดีกว่าเกอเกอน่าดูกว่าแบบฝึกหัดคัดลายมืออักโขไม่แน่ว่าพอข้ามองเกอเกอให้มากหน่อยข้าอาจจะหายก็ได้ เซี่ยเหลียนอ่อนใจขณะเดียวกันก็นึกขำไปด้วยเขาโคลงศีรษะขณะวางพู่กัน เดี๋ยวนี้เจ้าชอบพูดจาเหลวไหลขึ้นทุกวันมีแต่เรื่องไม่เป็นโลมไม่เป็นพายเอาเถอะฟังเจ้าก็ได้ไม่ต้องดูแบบฝึกหัดคัดลายมือแล้วดังนั้นเช่นนั้นทำอะไรกันดีวะเชิงเอ่ยตอบว่าอันที่จริงไม่ต้องทำอะไรเลยก็ยังได้ ท่านแค่อยู่เป็นเพื่อนข้าแบบนี้ไม่ทันไรข้าก็หายดีแล้ว <coughs> ซี่เหลียนอังหน้าผากเขาอีกครั้งบุรุษผู้นี้ถึงแม้มีรูปโฉมหล่อเหลางามสง่าทว่าตอนนี้กลับอ่อนอ้อนเช่นนี้ทำให้เขานึกถึงเด็กน้อยซุกตัวอยู่ในโป่งผ้าห่มยามผีมาดูแล้วโผล่หน้าอันแดงก่ำออกมาไม่ได้ในใจให้นึกเอ็นดูจนบอกไม่ถูกหลังจากคิดคิดแล้วก็กล่าวว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกันวันนี้ว่าพอดีว่าวันนี้ข้าเก็บของชิ้นหนึ่งมาได้เขาควานในแขนเสื้อก่อนหยิบของชิ้นหนึ่งออกมา นี่เป็นหนังสือเก่าที่ผู้อื่นไม่ต้องการและการคิดเอามาอ่านอยู่พอดีข้าอ่านนิทานให้เจ้าฟังก็แล้วกัน ที่อยู่ในมือเขาคือหนังสือกล่าวก้ำกล้าเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งสภาพยับเยินลุ่งเร่งหน้ากระดาษเก่าจนเหลืองโชยกลิ่นหมึกสุดพิลึกออกมาท่าทางจะถูกพลิกอ่านออกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนว้าเชิงกับกล่าวว่าไม่ฟัง เซี่ยเหลียนถามอย่างประหลาดใจว่าเพราะเหตุใดเล่าว้าเชิงกล่าวอย่างเกียจคร้านว่าไม่ว่าจะเอามาเขียนพลิกแปลงใส่สีตีไข่อย่างไรก็ล้วนแต่เรื่องเทพเซียนองค์อื่นทั้งนั้นเรื่องน้ำเน่าเก่าค้างปีของพวกเขามีอะไรบ้างข้าย่อมรู้ดีมีตรงไหนน่าฟังกันยังจะต้องให้เกอเกอเปลืองแรงอ่านให้ข้าฟังอีกหรือก็ถูกของเขาถึงอย่างไรว้าเชิงก็เป็นบุรุษที่กุมความลับอันดำมืดของบรรดาคนเด่นคนดังทั้งสามภพเอาไว้ในมือมากที่สุด หากเกอเกออยากอ่านจริงๆมิสู้อ่านอย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่นเรื่องของตัวท่านเองเสลียนหัวเราะออกมาเรื่องของข้าหรือจะมีผู้ใดรู้ดีไปกว่าเจ้าและเห็นมามากกว่าเจ้าอีกแล้วว้าเฉิงเอ่ยว่าเล่าให้ข้าฟังอีกหน่อยเถิดนะข้าอยากฟังฟังเท่าใดก็ไม่เบื่อเลยเสลียนรู้ว่าหวาเฉิงอยากฟังจริงๆเขาสางผมที่ระข้างแก้มให้หวาเฉิงอย่างเบามือแต่พอเหลือบไปเห็นหน้าปกหนังสือโดยบังเอิญเข้าจู่ๆเขาก็กล่าวออกมาอย่างประหลาดใจซานหลางนี้เหมือนที่เรื่องของเจ้ากับข้าเขียนเอาไว้จริงๆอย่างนั้นหรือ เสลียนเอามาพลิกๆดูอีกครั้งจริงด้วยมีคำว่าราชาผีชุดแดงกับเซียนขยะเยอะแยะไปหมดเลยนี่ก็คือเจ้ากับข้ากระมัง ฮวาเฉิงนึกสนใจขึ้นมาแล้วเอ๊ะเอเขียนไว้ว่าอย่างไรหรือเซี่ยเหลียนเองก็อยากรู้ว่าคนในภพมนุษย์จะเขียนเรื่องของเขากับฮวาเฉิงออกมาอย่างไรด้วยเหตุนี้เขาจึงเปิดหนังสือเล่มนั้นและอ่านออกเสียงให้ฮวาเฉิงฟัง กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วมีราชาผีผู้ยิ่งใหญ่ที่ชอบสวมชุดแดงอยู่คนหนึ่งถึงแม้ท่านราชาผีจะมีพลังฤทธิ์แกร่งกล้าและยังครอบครองภูเขาเงินภูเขาทองคำหลายแห่งแต่เขากลับไม่มีความสุขเลยเพราะเขาเหงาเหลือเกินด้วยถวิลหาภรรยาของตนเป็นยิ่งนัก
เซี่ยเหลียนหัวเราะเพริดแทบจะอ่านต่อไม่ไหวราชาผีผู้ปราดเปรียวเอกาเฝ้ารังอยู่เดียวดายหรือฮ่าฮ่าฮ่า ฮวาเฉิงเลิกคิ้วก็ไม่ผิดนะตอนนั้นเกอเกอไม่อยู่เข้าเหงามากทีเดียวเซี่ยเหลียนหน้าร้อนเผาก่อนจะอ่านต่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีราชาผีผู้ยิ่งใหญ่ที่ชอบสวมชุดแดงอยู่คนหนึ่งถึงแม้ท่านราชาผีจะมีพลังฤทธิ์แกร่งกล้าและยังครอบครองภูเขาเงินภูเขาทองคำหลายแห่งมีเงินที่ใช้เท่าใดก็ไม่หมดแต่เขากลับไม่มีความสุขเพราะเขาเหงาเหลือเกินด้วยถวิลหาภรรยาของตนเป็นยิ่งนักแต่ว่าเขาเฝ้ารอแล้วรอเล่าอยู่หลายร้อยปีก็ไม่เจอผู้ที่เขารักและถวิลหาเสียทีดังนั้นเขาจึงไปขอให้เซียนชราที่มีวิชาทำนายดวงเก่งกาจผู้หนึ่งดูดวงให้ว่าภรรยาของเขาอยู่แห่งหนใดเซียนชราบอกเขาว่า เจ้ากับคนที่เจ้าเฝ้ารออยู่ผู้นั้นจะได้พบกันบนภูเขาแห่งหนึ่งภรรยาของเจ้าจะสวมชุดเจ้าสาวยกเกี้ยวมงคลมาแต่งงานกับเจ้าท่านราชาผีตัดสินใจว่าไปตามหาภรรยาให้เจอจึงไปยังภูเขาแห่งหนึ่งและเฝ้ารอด้วยความอดทนเวลาเดียวกันนี้เองในที่ที่ห่างไกลออกไปยังมีเซียนขยะอยู่ท่านหนึ่งเซียนขยะมีอาชีพเก็บขยะเป็นขุนนางสวรรค์ที่ยากจนที่สุดและยังยากจนกว่ามนุษย์จำนวนมากเสียด้วยซ้ำ ถึงแม้เขาจะยากจนกลับจิตใจดีมีเมตตามีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่ท่านเซียนเดินทางกลับจากการเก็บขยะก็เห็นหญิงสาวนางหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ข้างทางจึงถามว่านี่แม่นางเกิดเรื่องอะไรขึ้นเจ้าถึงได้เศร้าเสียใจป่านนี้ หญิงสาวนางนั้นเล่าไปร้องไห้ไปข้ากำลังจะออกเรือนอยู่แล้วแต่วันส่งตัวเจ้าสาวข้าต้องเดินทางข้ามภูเขาแห่งหนึ่งบนภูเขามีเจ้าบ่าวผีอยู่ตนหนึ่งคอยลักพาตัวเจ้าสาวเดินทางผ่านตรงนั้นมีแค่ไม่กี่คนได้รับการช่วยเหลือออกไปได้ข้าต้องถูกชิงตัวถูกฆ่าทิ้งเป็นแน่เซียนขยะนึกเห็นใจนางเป็นอย่างมากและมีความตั้งใจที่จะขจัดเภทภัยให้ผู้คนจึงตัดสินใจที่จะสวมรอยเป็นเจ้าสาวแทนนางเพื่อได้กำจัดปีศาจตนนั้นเสียเซียนขยะมีสหายสนิทอยู่สองคนคนหนึ่งขี้โมโหอีกคนหนึ่งก็ใจแคบ ดังนั้นเขาเรียกคนหนึ่งว่าเซียนขี้โมโหและเรียกอีกคนหนึ่งว่าเซียนใจแคบพวกเขาทุ่มเถียงต่อยตีกันไปก็เล่าเซียนขยะฟังไปด้วยว่าเจ้าบ่าวผีตนนั้นเป็นราชาผีตนหนึ่งขี้โมโหเจ้าอารมณ์ทั้งยังเจ้าเล่ห์เจ้ากลราชาผีเกลียดชังเทพเซียนเป็นที่สุดหากท่านไปจับตัวเขาจะต้องถูกเขาจับกินแน่ แต่เซียนขยะก็ยังจะไปให้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างเกี้ยวขึ้นมาคันหนึ่งให้ท่านเซียนพอถึงวันส่งตัวเจ้าสาวเซียนขยะก็สวมชุดวิวาแสนสวยที่ไปขอยืมมาจากเจ้าแม่วายุปลอมตัวเป็นเจ้าสาวและเข้าไปนั่งในเกี้ยว และมีสหายสองคนที่ชอบต่อสู้กันเองเป็นผู้แบกเกี้ยวขึ้นเขาให้ยามค่ำมืดอันมืดมิดลมปีศาจพัดโหมเมื่อเกี้ยวเจ้าสาวทุกหามขึ้นไปบนภูเขาก็ไม่เจอใครเลยแม้แต่คนเดียวเซียนขยะรอแล้วรอเล่าสุดก็เจอเจ้าบ่าวที่มารับเขา พอเลิกผ้าคลุมศีรษะก้นดูเซียนขยะพบด้วยความประหลาดใจว่าราชาผีถึงกับเป็นหนุ่มน้อยรูปงามอย่างยิ่งยวดผู้หนึ่งและที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่าคือเจ้าบ่าวหนุ่มน้อยผู้นี้กริยามารยาทดีงามท่าทางดูเป็นผู้ได้รับการอบรมมาอย่างดีนิสัยก็สุภาพอ่อนโยนและดูโอบอ้อมอารีไม่มีการถอดคราบมนุษย์เพื่อเผยให้เห็นโฉมหน้าอันดุร้ายของปีศาจหน้าเขียวเขี้ยวงง ทั้งไม่มีการใช้กำลังบังคับให้เขาทำอะไรไม่ดีนี่ไม่เหมือนราชาผีผู้น่ากลัวอย่างที่เขาล่ำลือกันเลยสักนิดภูเขาลูกนี้กว้างใหญ่มากราชาผีตนนี้พาเซียนขยะไปยังถ้ำซึ่งเป็นเคหสถานของเขาและบอกกับเซียนขยะว่า นับจากนี้เป็นต้นไปข้าก็คือสามีของท่านและท่านก็คือภรรยายอดรักของข้าภูเขาลูกนี้ทั้งลูกเป็นของข้าและเป็นของท่านด้วยท่านไปเที่ยวดูตรงไหนก็ได้ตามใจชอบแต่ต้องจำเอาไว้ว่าด้านหลังภูเขามีบ้านอยู่สองหลังที่ท่านห้ามเข้าไปเซียนขยะถามว่าเพราะเหตุใดเจ้าบ่าวราชาผีตอบว่านั่นเป็นความลับของข้าท่านไม่จำเป็นต้องรู้แต่ต่อท่านอยากเข้าไปก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะหน้าบ้านทั้งสองหลังนั้นข้าได้กางปราการเอาไว้จำต้องมีสิ่งของจากกายข้าจึงจะผ่านปราการนั้นไปได้เซียนขยะถามต่อว่าของใดหรือราชาผีตอบ ในบ้านหลังหนึ่งเก็บข้าวของสกปรกไร้ประโยชน์ไว้ต้องใช้สิ่งที่จับต้องได้ในปริมาตรจากกายข้าจึงจะเปิดได้อีกหลังหนึ่งเก็บของวิเศษมีฤทธิ์แก่กล้าไว้ต้องใช้ของที่จับต้องไม่ได้ว่าร้อนมากจากร่างกายข้าจึงจะเปิดต้องได้ แน่นอนว่าเซียนขยะย่อมไม่ฟังคำพูดของเขาแม้ยามอยู่ต่อหน้าราชาผีเขาแกล้งทำเป็นอยู่ในโอวาททุกอย่างแต่พอราชาผีไม่อยู่เขาก็เหินหลังคาไต่ผนังลอบหนีไปยังด้านหลังของภูเขาอยู่ดีจริงดังคาดเขายินเสียงกรีดร้องในความหวาดกลัวและขอความช่วยเหลือดังมาจากบ้านที่ราชาผีบอกว่าใช้เก็บของสกปรกไว้ เซียนขยะสงสัยว่าผู้ที่ถูกขังอยู่ในนั้นน่าเป็นดาเจ้าสาวที่หายตัวไปจึงตัดสินใจจะขโมยของอย่างหนึ่งจากร่างกายของราชาผีเพื่อเอาไปเปิดห้องลับแห่งนั้นแต่ว่าต้องขโมยของใดเล่าราชาผีมีผมยาวสลวยดำกลับบางครั้งปล่อยยาวสยายบางครั้งรวบไว้อย่างเบี้ยวๆหลวมๆเซียนขยะคิดวิธีแรกออกมาได้คือแต่ละวันต้องขโมยเส้นผมของอีกฝ่ายมาสองสามเส้นเขาจึงไปถามราชาผีว่าขอถามหน่อยเถิดพวกเราอยู่ร่วมห้องเดียวกันได้หรือไม่เจ้าบ่าวของเขาตอบอย่างสุภาพอ่อนโยนไว้แน่นอนว่าได้พวกเราเป็นสามีภรรยากันนะ เช่นนี้พวกเขาจึงย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันแต่ถึงแม้ร่วมนอนนอนร่วมเตียงเคียงหมอนเซียนขยะกลับไม่ยอมเจ้าบ่าวถอดอาภรณ์ของเขาราชาผีจึงไม่คิดแตะเนื้อต้องตัวเขาด้วยความเป็นสุภาพบุรุษทว่าเซียนขยะค้นพบอย่างรวดเร็วว่าเจ้าบ่าวของเขาผมไม่เคยร่วงเลยไม่ว่าจะพยายามช่วยหวีผมให้เขาทุกเช้าหรือแม้แต่ยามนอนตามหมอนบนเตียงที่พื้นและบนหวีก็ไม่มีผมของเขาติดอยู่เลยแม้แต่เส้นเดียวคราวนี้เซียนขยะเลยนึกปวดกระบาลขึ้นมาแล้วจึงเอากระบี่มาเล่มหนึ่งคิดฉวยโอกาสตอนที่ราชาผีหลับแอบตัดผมเขาลงมาปล่อยหนึ่งแต่ราชาผีระวังตัวมากพอเขาเข้าใกล้ก็มักลืมตาทันทีท่านเซียนถูกจับได้คาหนังคาเขาว่ายังคงสงบนิ่งได้อยู่เพื่อไม่ให้ราชาผีนึกสงสัยในตัวเขาจึงตัดเส้นผมตนเองลงมาปล่อยหนึ่งส่งให้เขาทันทีราชาผีรับไปอย่างดีอกดีใจไม่ช้าท่านเซียนขยะผู้เฉลียวฉลาดนึกขึ้นมาได้อีกวิธีหนึ่งเขาถามว่า เขาถามราชาผีว่าข้าจุมพิตเจ้าได้หรือไม่ราชาผีตอบอย่างยินดีว่าแน่นอนว่าได้พวกเราเป็นสามีภรรยากันนะดังนั้นท่านเซียนจึงเป็นฝ่ายกอดเจ้าบ่าวผีและประทับจูบเขาอย่างดุจดื่มอยู่นานจนในสุดได้กลิ่นอายของเจ้าบ่าวผีติดมาเล็กน้อยก่อนจะรีบหุบปากวิ่งไปยังด้านหลังภูเขาทันทีแต่เมื่อไปถึงจึงได้พบว่าทำเช่นนี้ก็ยังไม่ได้เพราะต้องใช้ปริมาณมากว่าเขายังได้มาไม่มากพอเลยไม่สามารถเข้าไปได้เข้าไปได้เพียงศีรษะแต่ลำตัวนั้นไม่ว่าอย่างไรก็เข้าไม่ได้ เซียนขยะชักจะท้อใจเดิมทีเขาคิดว่าการขโมยสิ่งของสักอย่างจากร่างราชาผีเป็นเรื่องง่ายดายยิ่ง ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะยากเย็นป่านนี้เขานึกถึงเจ้าแม่วายุสหายรักจึงไปหานางศาลเจ้าเฝิงซุยและถามว่าทำอย่างไรถึงได้สิ่งของที่จับต้องได้และมีปริมาณจากร่างกายของราชาผีเจ้าแม่วายุตอบว่าง่ายมากเจ้าก็แปลงร่างเป็นสตรีแล้วเข้าหอกับเขาก็ได้แล้ว เซียนขยะรีบส่ายหน้าอย่างแรงวิถีเซียนที่เขาฝึกฝนมามีกฎอยู่อย่างหนึ่งหากเสียพรหมจรรย์เมื่อใดพลังเวทเสื่อมลงไปอาโกฉะนั้นวิธีนี้จะทำได้อย่างไรกันเวลานี้เองเจ้าพ่อวารีก็กลับมาและท่านได้ยินประโยคนี้ของเจ้าแม่วายุพอดีจึงดุเอาว่ามีอย่างที่ไหนจะพูดเรื่องมันเสื่อมเสียศีลธรรมชนิดได้อย่างไรกันเวลาเจ้าพ่อวารีโกรธใครขึ้นมา จะใช้เงินทุ่มใส่คนผู้นั้นให้ตายเซียนขยะเลยต้องรีบเผ่นออกไปก่อนขณะเผ่นหนีอยู่นั่นเองก็นึกถึงสหายรักอีกสองคนขึ้นมาได้ ก็คือเซียนขี้โมโหกับเซียนใจแคบจึงไปปรึกษาข้อกลวิธีจากพวกเขาทั้งสองเซียนขี้โมโหกับเซียนใจแคบกำลังต่อยตีกันอีกแล้วสู้ไปก็บอกข่าวสำคัญเรื่องหนึ่งแก่เขาไปด้วยเพราะมีคนถูกลักพาตัวมากเหลือเกินบวงปวงขุนนางสวรรค์จึงเตรียมยกทัพมาโจมตีภูเขาลูกนี้และจะจับตัวราชาผีตนนั้นในเร็ววัน เขาตกใจจนนิ่งอึ้งเกิดความเป็นห่วงขึ้นมาคงเพราะอยู่ร่วมชายคามาหลายวันเดี๋ยวนี้เขามักจะรู้สึกว่า หนุ่มน้อยราชาผีผู้นี้ไม่น่ากระทำเรื่องเลวร้ายพวกนั้นบางทีอาจมีการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างและที่ถูกกักขังอยู่ด้านหลังภูเขาก็ไม่น่าจะใช่บรรดาเจ้าสาวที่หายตัวไปแต่เป็นอย่างอื่นมากกว่าแต่เพราะเซียนขยะยากจนมากอีกทั้งไม่มีตำแหน่งฐานะอันใดเลยไม่มีใครยอมฟังเขาเซียนขยะร้อนใจ หากยังพิสูจน์ความจริงไม่ได้ราชาผีก็จะต้องถูกปวงเทพรุมทำร้ายแล้วเมื่อไม่มีวิธีเซียนขยะจึงได้แต่วิ่งกลับไปถามราชาผีว่าเจ้าจะเข้าหอกับข้าได้หรือไม่เจ้าบ่าวของเขายิ้มจนตาหยีอ่ะแน่นอนว่าได้พวกเราเป็นสามีภรรยากันนะดังนั้นเซียนขยะจึงได้ร่วมหอกับราชาผีเสียทีระหว่างร่วมหอท่านเซียนกลัวว่าราชาผีจะไม่ทิ้งของสำคัญไว้ให้เขามากพอจึงรีบกอดอีกฝ่ายและร้องว่าจะมอบให้ข้าทั้งหมดเลยได้หรือไม่และให้หลายๆครั้งได้หรือไม่เจ้าบ่าวของเขาตอบอย่างอ่อนโยนและเอาใจว่าหากท่านปรารถนาท่านเซียนขยะตอบว่าข้าปรารถนาดังนั้นท่านเซียนผู้ฉลาดเฉลียวจึงรับสิ่งของเขาเฝ้าหามาตลอดสมใจสิ่งที่จับต้องได้และมีปริมาณมากจากร่างราชาผี วันต่อมาท่านเซียนจึงนำสิ่งที่เขาร้องขอจากราชาผีทั้งคืนมุ่งไปยังบ้านที่บอกว่าเก็บซ่อนของสกปรกไร้ประโยชน์ไว้คราวนี้เขาเข้าไปได้แล้วพอเปิดประตูท่านเซียนก็พบว่าในบ้านมีซากศพล้วนแล้วแต่หน้าตาสกปรกโสโครกผมเผ้ากระเซาะกระเซิงจำนวนมากบ้างแปรสภาพเป็นโครงกระดูกขาวโพลนไปเรียบร้อยแล้วศพเหล่านี้ล้วนสวมชุดแต่งงานอยู่บนร่างเกรงว่าจะเป็นบรรดาเจ้าสาวที่หายตัวไปเหล่านั้นเสียแล้วความหวังทั้งมวลมาลายสิ้นท่านเซียนทั้งตกใจและเสียใจเป็นยิ่งนักขั้นเหลียวหน้ากลับไปพลันพบว่าข้างหลังตนมีคนผู้หนึ่งมายืนอยู่ตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบราชาผี ถึงกับยืนอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนแล้วก็สุดจะรู้เซียนขยะตกใหญ่ยิ่งนักพอนึกถึงสิ่งที่เซียนขี้โมโหกับเซียนใจแคบเตือนเอาไว้ราชาผีเจ้าเล่ห์เจ้ากลนักและยังเกลียดชังเทพเซียนเป็นที่สุดตอนนี้เขาไม่มีพลังเวทเลยหรือความจริงแล้วราชาผีจะมองทะลุตัวตนของเขาออกนานแล้วเพียงแต่หลอกลวงเขามาตลอดท่านเซียนทั้งโมโหทั้งนึกเสียใจยกขาได้วิ่งหนีทันทียิ่งวิ่งก็ยิ่งเร็วแต่ยังนึกไม่ถึงว่าเขากลับวิ่งออกไปข้างนอกไม่ได้สักทีที่แท้เพราะวิ่งเร็วเกินไปสิ่งที่ราชาผีมอบให้เขาจึงร่วงลงมาและถูกประการหน้าบ้านสกัดขวางเอาไว้พอราชาผีตามมาทางกอดท่านเซียนไว้สุดก็บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดให้รู้ที่แท้ราชาผีหาได้จับคนมากินแต่ยังใดเขาเพียงแค่รอเนื้อคู่ของตัวเองอยู่เท่านั้นเองมีอยู่วันหนึ่งขบวนส่งเจ้าสาวมาเจอเขาที่กำลังเดินเล่นอยู่บนเขาโดยบังเอิญเจ้าบ่าวในขบวนตกใจกลัวจนหนีเปิดเปิงทิ้งเจ้าสาวที่นั่งร้องไห้ฮือๆไว้ตามลำพังแน่นอนว่าราชาผีไม่คิดหาเรื่องยุ่งยากใส่ตัวเจ้าสาวบอกว่านางไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายพันนั้นเลย ผู้ชายพันนั้นแล้วเลยไม่คิดจะกลับบ้านและออกเดินทางไปตามลำพังต่อมาภายหลังเขาก็ยังประสบเหตุการณ์ทำนองนี้อีกสองสามหนราชาผีจึงตัดสินใจว่าจะรอเนื้อคู่ของตนพร้อมกับทดสอบคู่บ่าวสาวไปด้วยหากเจ้าบ่าวคนไหนกล้าออกมาเผชิญหน้าภูตผีปีศาจเพื่อปกป้องเจ้าสาวของตัวเอง เขาก็จะไม่สร้างความลำบากให้และปล่อยพวกเขาไปแต่ถ้ามีเจ้าบ่าวชั่วช้าคนใดผลักให้เจ้าสาวเข้าปากพวกปีศาจเพื่อถ่วงเวลาให้ตนเองหนีเจ้าบ่าวคนนั้นก็ถูกเขาจับตัวมาขังในบ้านหลังนี้เพราะคนเหล่านี้ล้วนมีจิตใจชั่วช้าคิดคดพอถูกขังก็มักจะทำร้ายกันเองสุดท้ายก็แปรเป็นศพที่เหลือแต่โครงกระดูกไปที่ท่านเซียนขยะเห็นเมื่อครู่คือซากศพพวกเขานั่นเองส่วนบรรดาเจ้าข่าวนั้นบ้างก็กลับบ้านไปบ้างก็หนีไปกับคนรักและออกผจญภัยสุดล่าฟ้าเขียวด้วยกันหรือไม่ก็ไปสร้างครอบครัวใหม่ของตนเอง ราชาผีกล่าวว่าข้ารอท่านมาหลายร้อยปีแล้วเกอเกอในสุดก็เจอท่านเสียทีพวกเขาจึงคลี่คลายความเข้าใจผิดและสวมกอดกันเพื่อออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ราชาผีจึงมอบของจากกายเขาจำนวนมากให้ท่านเซียนอีกครั้งใครจะรู้ว่าอยู่ๆบนท้องนภาเกิดเสียงกึกก้องกัมปนาท ที่แท้บรรดาขุนนางสวรรค์ซึ่งหวาดเกรงราชาผีมานานแล้วได้ฉวยโอกาสนี้เปิดฉากโจมตีราชาผีในที่สุดเซียนขยะโผล่ออกไปปะทะจนปวงเทพถอยร่นไปชั้นหนึ่งทว่าภูเขาทั้งโลกได้ถูกปวงขุนนางเทพทลายเสียพินาศแล้วจากนั้นจับตัวราชาผีขังไว้ใต้ภูเขาเนื่องจากภูเขาสูงเกินไป เซียนขยะเกรงว่าภูเขากดลงมาทับราชาผีจึงเอาบ่ายันไว้สุดกำลังเวลานี้เองเขาพลันนึกขึ้นมาได้ว่ายังมีบ้านลึกลับอีกหลังที่ยังไม่ได้เปิดบ้านหลังนี้เก็บซ่อนของวิเศษมีฤทธิ์แก่กล้าเอาไว้นั่นจะต้องพลิกภูเขาได้อย่างแน่นอน เขาจึงเข้าไปในถ้ำภูเขาพอเข้าไปค้นพบด้วยความตื่นเต้นยินดีว่าราชาผีกำลังยืนอยู่ในนั้นอย่างปลอดภัยไร้ร่องรอยบุบสลายอีกทั้งยังมีพลังฤทธิ์แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยทั้งคู่ฝ่าออกมาจากภูเขาช่วยกันขับไล่บรรดาขุนนางเทพที่มาก่อกวนจนวิ่งหนีไปสุดท้าย ก็นั่งเคียงบ่าเคียงไหล่กันอยู่บนยอดเขาชมดูหมู่เมฆ อยู่เมฆ <laughs> ชมดูหมู่เมฆาฉาบแสงอุษาและดวงดาราพงเทพทิ้งไว้ขณะวิ่งหนีไปเซียนขยะถามขึ้นว่าเจ้าไม่ใช่บอกไว้หรือหรอกหรือว่าบ้านที่ใส่ของสกปรกไร้ประโยชน์ต้องใช้ส่วนจับต้องได้และมีปริมาณมากจากกายเจ้าจึงจะเปิดออกได้ ตัวบ้านที่ใช้เก็บของวิเศษต้องใช้สิ่งของจับต้องไม่ได้จากตัวเจ้าและยังต้องร้อนมากถึงจะเปิดออกได้ ราชาผียิ้มจนตาหยีใช่แล้วและของดังว่าเกอเกอมิใช่ได้เป็นนานแล้วหรอกหรือท่านเซียนเข้าใจแล้วของดังว่าก็คือหัวใจอันเล่าร้อนเปี่ยมด้วยความรักของราชาผีที่มีต่อเขานั่นเองด้วยเหตุนี้เซียนขยะกับราชาผีจึงเข้าหอกันอีกครั้งอย่างสุขสันต์ชื่นมื่นและไม่เคยพรากจากกันอีกเลย
เมื่ออ่านนิทานจบเซี่ยเหลียนยังคงนิ่งอึ้งอยู่นาน ที่เขียนในหนังสือเล่มนี้มันอะไรกันเนี่ย นิทานเรื่องนี้ต่อเติมเสริมแต่งเสียเตลิดเปิดเปิงเกินไปแล้วไม่นะไม่นี่มันนี่มัน บ้าบอคอแตกแบบนี้ยังเรียกว่านิทานได้ด้วยหรือ ส่วนฮวาเฉิงนั้นหัวเราะจนลงไปนอนกลิ้งกับต่างแล้วเซี่ยเหลียนขบคิดอย่างไรก็คิดออกทั้งหมดนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะเนื้อหาฉบับดั้งเดิมของเรื่องนี้คืออะไร เรื่องเขาอีจินซานใช่หรือไม่ เรื่องมันไม่ได้เป็นเช่นนี้เสียหน่อย นี่มันผิดเพี้ยนไปหมดเลยอีกอย่างเนื้อหาแบบนี้จะเอาให้เด็กอ่านได้จริงหรือไม่เหมาะไม่ควรเลยกระมังผู้ใดเขียนกันเล่านี้ แล้วไหนจะบุคคลท่าทางคุ้นๆในเรื่องถูกเอาไปเขียนไม่ค่อยตรงนั้นอีกมันอย่างไรกันพออ่านให้ละเอียดนิทานเล่มนี้แม้ดูเผินๆจะเป็นงานเขียนแนวบริสุทธิ์ไร้เดียงสาราวกับเป็นหนังสือสำหรับอ่านให้เด็กฟังก่อนนอนทว่าเนื้อหาด้านในกลับร้อนแรงยิ่งนักทำให้คนยากจะทนมองเสียยิ่งกว่าหนังสือแนวเผ็ดร้อนที่เขียนตรงไปตรงมาเสียอีก แต่หลังจากอ่านจนจบให้อารมณ์ซึ้งแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันทำเอาเซี่ยเหลียนนึกสงสัยว่าหรือตัวเขานี่เองแหละที่สมองมีปัญหาเสียเอง ฮวาเฉิงเอ่ยว่าอืมก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปเสียหมดทุกอย่างนะอย่างน้อยก็มีบางประเด็นที่ถูกต้องอย่างเช่นเขาเรียกว่าเกอเกอว่าเกอเกอจริงๆนอกจากนี้เขาอีจินซานก็เป็นข้าที่ไปรับเกี้ยวเจ้าสาวของเกอเกอจริงยิ่งไปกว่านั้นคืนเข้าหอเกอเกอก็เสียนเข้าใจว่าหลายปีมานี้ตนได้ฝึกหนังหน้าหนาจนพอแล้วนึกไม่ถึงว่าพออยู่ต่อหน้าฮวาเฉิงยังต้องหน้าแดงอยู่ร่ำไป ฉะไหนกระทั่งเรื่องพันอย่างว่าก็รู้ด้วยอีกอย่างอีกอย่างนะนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรถูกต้องเลยสักอย่าง ถึงจะรู้ว่าบรรดาเรื่องราวที่ถูกผู้คนนั่งเทียนเขียนขึ้นมานั้นจะห่างไกลจากต้นฉบับเป็นล้านโยชน์และผ่านการต่อเติมเสริมแต่งเสียจนไม่ว่าจะเขียนออกมาแบบไหนก็ไม่มีอะไรประหลาดอีกแล้ว แต่การได้มาอ่านด้วยตาตัวเองก็ยังทำให้เขาจังงังจนไม่รู้จะจังงังอย่างไรอยู่ดีระหว่างที่อ่าน มีอยู่หลายครั้งที่เสลียนอับอายเสียจนอ่านต่อไม่ไหวแต่ก็ถูกหวายเชิงเคี่ยวเข็ญให้อ่านต่อจนได้ทำเอาอยากจะฟาดเขาให้รู้แล้วรู้รอดแย่ก็ตรงที่ทำไม่ลงนี่แหละหวายเชิงยังทำหน้าราวกับมันเป็นเรื่องธรรมดาเขากล่าวว่าจะต้องมีคนในเอาไปปูดนิดๆหน่อยๆแน่เลยถูกคนเอาไปแต่งเป็นตุเป็นตะสรุปเอาเองสักสองสามส่วนคาดคะเนเอาสักสามส่วนก็กลายเป็นอย่างที่เห็น เสลียนโยนหนังสือรวมนิทานไปทางหนึ่งไม่ต้องอ่านหนังสือเพี้ยนเพี้ยนนี่แล้วพักผ่อนให้ดีๆหวายเชิงกลับปรบมือเรียกร้องเขียนได้วิเศษมากต่างหากมีพรสวรรค์โดยแท้ข้าฟังเกอเกออ่านนิทานแล้วก็สดชื่นขึ้นมาเกอเกออ่านให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเถิดนะเสลียนปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยไม่เอาแล้วไม่อ่านแล้วเกอเกอข้าปวดหัวนี่นี่เกอเกอข้าปวดหัวเออก็ได้ก็ได้ ถึงอย่างไรหวาเชิงก็นานทีปีหวนจะป่วยสักครั้งปกติเสลียนก็มักจะตามใจเขาสารพัดอยู่แล้ว ขออะไรเป็นได้หมดยามนี้จะปฏิเสธลงคอได้อย่างไรกันต่อให้น่าอายเพียงใดเขาได้แต่หักห้ามความขวยเขินหยิบหนังสือลามกเล่มนั้นขึ้นมาใหม่และลงไปนอนข้างหวาเชิงแข็งใจอ่านต่อโดยที่หวาเชิงเอามือมากอดเอวของเขาเอาไว้กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมากแล้วไม่องค์ไทยเจอหนุ่มน้อยรูปงามท่านหนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าลึกมีอยู่คนหนึ่งเขาไปเจออาคารกะผู้ลึกลับท่านหนึ่งเข้า จบตอน